ก็ที่นี่นะครับสวนพฤกษศาสตร์พระนางเจ้าสิริกิติ์ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวเชียงใหม่ก็แนะนำเลยครับที่นี่สวยงามมาก ควีนสิริกิติ์
ครับตอนนี้เราอยู่บนสะพานแล้วนะครับ นกในผืนป่าแห่งนี้นะครับ จะมีเยอะมากนะฮะ
ใหญ่แบบนี้เลยค่ะ บางดอกนี่ไปบานข้างบนก็มีเพราะว่าเขาเกาะที่เถาวัลย์น้ำขึ้นไปบานข้างบน
อันนี้เป็นปาล์มเจ้าเมืองตรังครับนี่ใหญ่มากเลย ก็จริงๆแล้วจะมีพันไม้ที่น่าสนใจเยอะกว่านี้ครับในเส้นทางของเราครับก็เป็นเส้นทางวงหมากอะไรขึ้นไปวงน้ำตกที่นี่เล่นได้นะเล่นได้แต่ช่วงหนาวนี่ใครอยากจะแบบลองทดสอบก็มาได้เลยครับ เนี่ยครับเราจะเริ่มลงตรงนี้ละนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ ถนนเชียงใหม่แม่ริมนะครับตอนนี้อยู่ในตัวอำเภอแม่ริมละ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนไปเที่ยวนะครับ สวนพฤกษศาสตร์พระนางเจ้าสิริกิติ์ ก็มาเส้นนี้ครับ เดี๋ยวพอถึงแยกเสมิงนะครับแยกขึ้นเสมิงเราไปเส้นนั้นกัน เลี้ยวซ้ายข้างหน้า ก็จากแยกขึ้นไปที่สวนนะครับก็ระยะทางประมาณ11กิโล แล้วก็จากตัวเมืองเชียงใหม่มาแม่ริมก็20กิโลครับประมาณนั้น รวมๆก็30กิโลไม่ไกลนะครับจากตัวเมืองเชียงใหม่ เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับแยก ไปเสมิงนะครับขึ้นม่อนแจ่มเส้นนี้ เส้นนี้ก็ สายท่องเที่ยวห้ามพลาดเลยเหมือนกันนะครับเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยน้ำตกแม่สานะครับ สวนพฤกษศาสตร์ม่อนแจ่ม ไปกัน อ้าวมาถึงแล้วครับ ก็มาถึงแล้วนะครับตรงนี้ สวนพฤกษศาสตร์ เรามาเข้ากันตรงนี้ เดี๋ยวมาจอดรถตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็จุดขายตั๋วนะครับ เดี๋ยวลงไปซื้อตั๋วก่อน ค่าเข้านะครับนักศึกษาผู้ใหญ่50 บาทแล้วก็เด็กนะครับ20 บาท ผู้สูงอายุ60 ปีก็ไม่เสียนะครับเด็กต่ำกว่า12 ปีก็ไม่เสียเข้าฟรี ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน วันนี้นัดกับ เจ้าหน้าที่เขาไว้นะครับ เดี๋ยวเขาจะช่วยแนะนำสถานที่ให้ ทางตรงนี้ก็ค่อนข้างชัน มีน้องเข้ามาช่วยนะครับ ช่วยแนะนำสถานที่ น้องก๊อฟนะครับ
ตรงจุดแรกนะครับจะเป็น Canopy Walk นะครับเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติจาก บนยอดไม้นะครับ
ครับเข้าไปกันเลย
ครับผม เข้าตรงทางเข้าทางนี้เลยนะครับ
ตรงนี้นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ ยิ้มแย้ม
ครับผม
โอ้ตรงนี้เรามาเดินกันตรงนี้แหละ
ครับตอนนี้เราอยู่บนสะพานแล้วนะครับ
เสียว
ระยะทางนะครับถ้าวัดจาก GPS แล้วก็โดยรวมแล้วถ้ารวมทางออกก็ประมาณ680เมตรนะฮะ
อ๋อ680เมตร
ครับผม
ยาวมาก
ครับยาวครับแล้วก็สูงก็ประมาณ 20-30 เมตรนะฮะสูง เหมือนกัน สัตว์พื้นถิ่นนะฮะ ที่ น้องเขาอาศัยอยู่นะครับ
บิน
ครับผม จะเจอน้องได้ เยอะประมาณช่วงเช้า
อ๋อ
ช่วงอากาศเย็นๆ
เช้าสัก
วิวตรงนี้สวยครับ ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้แหละฮะ แล้วก็กลับไป
มาถึงแล้ว ครับก็ ตอนนี้ขากลับนะครับก็เดินมาเกือบสุดทางเดินละ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกที่หนึ่งนะครับเป็นเรือนกระจก เป็นที่รวบรวมพันไม้แล้วก็ทำการวิจัย เดี๋ยวน้องก็พาไปครับ โอ้ตรงนี้ กางเต็นท์แคมปิ้ง ซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเราไปเรือนกระจกกัน โอ้
ตอนนี้เรา ลงผ่านมาทาง ซุ้มไม้เลื้อยนะครับ เป็นทางที่มีไม้เลื้อย คุ้มเป็นหลังคาอยู่นะครับ
อ๋อตรงนี้
ใช่ครับ
ครับตรงนี้เพื่อนๆ สวยงามมากนะครับ กุหลาบควีนสิริกิติ์ ก็ ประวัติตามที่เขียนเลยนะครับ เป็นกุหลาบน่าจะเป็นของฝรั่งเศสนะครับ คนที่เขาปลูกดอกเขาก็ ตั้งชื่อดอกตรงนี้ไว้นะครับ เป็นพระนามของพระองค์ก็คือ กุหลาบควีนสิริกิติ์ สวยงาม
กุหลาบจุฬาลงกรณ์นะครับ เป็นกุหลาบที่เจ้าดารารัศมีนะครับ ได้นำเข้ามาปลูกในประเทศไทยนะฮะ พืชทนแล้งนะครับ ส่วนมากก็จะนำเข้า จะมีต้นกำเนิดอยู่ต่างประเทศหมดเลยนะฮะ ครับผม เราสามารถเห็นได้ ว่า ชื่อเขาจะมีชื่อของเขานะครับ แล้วก็จะมีชื่อประเทศติดอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็สามารถรู้ได้ว่า พืชชนิดเนี้ยต้นกำเนิดเขาอยู่ที่ไหน อย่างเคนยาเนี่ยครับ อินเดียนะครับ ของเอเชียเราก็มีนะครับ มี ปรงนะครับ ปรงญี่ปุ่นนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ตรงซ้ายมือตรงนี้เลย ครับผม ถังทองนี่มาจะมีต้นกำเนิดอยู่ประเทศเม็กซิโกนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น อาคารเรือนกระจกนะครับของป่าดิบชื้นนะฮะ ครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ
เข้ามาเดินชมกันนะครับ ร่มรื่นมีตะไคร่มีมอสจับพื้น
กล้วยไม้และก็เฟิร์นนะครับ
โอ้ตรงนี้
ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่พิพิธภัณฑ์นะครับ
โอเคครับ นี่เดี๋ยวขอดูตรงนี้หน่อย ตรงนี้จุด คนนิยมมาถ่ายรูปตรงนี้เนาะเห็นบ่อย ควีนสิริกิติ์ โอเคมาถึงแล้วพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติเขาเขียนป้ายติดไว้ตรงนั้น จอดรถก่อน โอเคครับ ครับเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ก็ขอบคุณน้องก๊อฟมากนะครับที่พาเที่ยวนะครับเดินดู Canopy Walk นะครับแล้วก็ลงเรือนกระจก ก็เดี๋ยวเราเข้าพิพิธภัณฑ์แล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งเขาจะพาเที่ยวนะครับ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวตรงนี้เราแนะนำตรงนี้ก่อนนะคะนี่เป็นอนุสาวรีย์ศาสตราจารย์ดร.สง่าสรรพศรีนะคะผู้ก่อตั้งองค์การสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ ก็ก่อตั้งเมื่อปี 2535 ค่ะ ถัดจากนั้นมาอีก 2 ปีปี 2537 ค่ะจึงขอพระราชทาน ชื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์มาเป็นชื่อสวนนะคะ
ที่มาเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่อ
ลักษณะการเดินภายในอาคารนะคะก็จะเดินขึ้นด้านบนค่ะเป็นชั้น 3 ก่อนค่ะ
ครับ
การศึกษาพฤกษศาสตร์ไทย ก็ต้องแบ่งออกเป็น 3 ยุคค่ะยุคแรกก็คือ ยุค อยุธยาตอนปลายเลยค่ะใช่ค่ะก็เริ่มมี ชาวต่างชาติเข้ามาในอยุธยาค่อนข้างเยอะนะคะก็จดบันทึกความเป็นไปเป็นมาของสยามในช่วงสั้นๆก็มีการจดบันทึกเกี่ยวกับพืชพันธุ์ไม้บ้างแต่ว่าก็สั้นมากนะคะพอในยุคที่2เนี่ยก็มีนักพฤกษศาสตร์ ศาสตราจารย์ดร.เต็มสมิตินันท์นะคะเป็นคนผลักดันให้ มีการศึกษาพฤกษศาสตร์ ไทยอย่างเต็มรูปแบบนะคะท่านเป็นคนที่เขียนวารสารเกี่ยวกับพฤกษศาสตร์ไทยด้วยนะคะแล้วก็เขียน เก็บรวบรวมพันธุ์พืชไว้ในหนังสือที่ชื่อว่า Flora of Thailand นะคะก็จะเป็นเล่มหนาๆตรงนี้เลย อันนี้จะเป็นเล่มแรก ใช่ค่ะ โมเดลนี้ที่เห็นนี้จะเป็นอัตราส่วน1:1ก็คือเสมือนจริงค่ะ
จริงใหญ่แบบนี้เลย
ใหญ่แบบนี้เลยค่ะ บางดอกนี่ไปบานข้างบนก็มีเพราะว่าเขาเกาะที่เถาวัลย์น้ำขึ้นไปบานข้างบนก็มีค่ะ แต่ปกติแล้วเขาจะบานข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็จะส่งกลิ่นเหม็นมากๆเลย เหม็นเหมือนศพเลยเขาเลยเรียกว่าดอกซากศพ นะคะ ใช่ อันนี้จะเป็นห้องที่น้องๆชอบมาดูกัน มีการ์ตูนด้วยนะคะ ห้อง อาณาจักรผึ้งนะคะ นี่ โลกมหัศจรรย์ของผึ้ง ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยค่ะ
อันนี้ของจริงแต่พอมาอยู่ในนี้แล้วเวลาบันทึกเราก็
กดตรงนี้เลย
จะเข้าไปในนี้เนาะ
ใช่ค่ะ เรากดค้างไว้ตรงนี้ โอ้ย โอเคค่ะ
อันนี้ก็ถ้าเข้ามาก็จะประมาณนี้
ใช่ใช่ อ่ะคือใช่ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้ก็จะใช่ใช่แล้วก็ action ไปค่ะ ใช่ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราแป๊บนึง เมื่อกี้เราเข้าไปเลย
เดี๋ยวแชร์มาให้พี่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ได้ได้ได้ นี่นี่ เออ ใช่ โอเคค่ะ อันนี้ใช่ อันนี้จะเป็นแบบต้องเป็นเกสรดอกไม้ ต้องอยู่ในเกสรดอกไม้นะคะยกมือขึ้นนะคะ แล้วก็ action ได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลด รูปภาพเข้าไปในมือถือได้เลยนะคะ ที่ถ้าเป็นเด็กที่เขามากลุ่มคณะนี่จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึง
ครับ อ๋อถ้ามาในพิพิธภัณฑ์นี้ก็ประมาณชั่วโมงเนาะเดินทัวร์
ใช่ค่ะ เดินทั้ง 3ชั้น
ครับเดินสามชั้นเดินดูให้ทั่ว
เราจะมีเจ้าหน้าที่วิทยากรมาให้ความรู้อะไรแบบนี้
ครับก็จะมี เจ้าหน้าที่เขาคอยบอกนะครับก็ ถ้ามาก็แวะมาด้วยนะครับที่นี่ เป็นอะไรที่ สนุกดีนะครับแล้วก็มีความรู้ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ บาย
ตอนนี้ก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดที่ เขาให้มาตั้งแคมป์กันได้นะครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ในส่วนของพฤกษาแคมปิ้งครับ
ครับ
ในส่วนของพฤกษาแคมปิ้งเราเพิ่งเปิดได้ประมาณ2เดือนกว่าเองนะครับเรามีทั้งหมดอยู่ประมาณ5ลานด้วยกัน
ห้าลานหมายถึงในบริเวณ
ใช่ ในบริเวณทั้งหมดเมื่อกี้ถ้าได้ชมในคลิปนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีลานน้ำพุที่โดมกระจกครับก็จะเป็นในโซนของลาน
อ๋อ
D กับ E ครับ
ครับ
ส่วนบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็นลาน C ครับ
ครับ
ลาน C ก็จะเป็นบรรยากาศเกี่ยวกับของสวนสนครับ
ครับอ๋อเป็นสวนสนเนี่ยเนาะ
สวนสนแล้วก็จะมีน้ำตก
ครับ
ลำธารน้ำตกข้างล่าง
ได้ยินเสียง
ใช่แล้วก็ตรงข้อดีของลานนี้ก็คือว่ามันจะไม่ร้อนครับ
ครับ ครับ
มันจะอากาศเย็นตลอดทั้งวันเลย
คือ แดดไม่ถึงตรงนี้
ใช่ครับ
ทั้งวันเลยเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือมาได้ทั้งวันตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
เนี่ยครับ ใช่ครับเป็นน้ำตกเส้นเล็กครับ
ได้ยินเสียง
อ่าใช่
เดี๋ยว เดินลงไปดูครับ
ได้ครับป่ะพี่ ตรงบริเวณลานเนี้ยด้านบนจะมีบอร์ดบล็อกครับเราสามารถเดินชมต้นไม้ได้ข้างบนนี้ก็จะเป็นวงปาล์มนะครับพืชวงปาล์มส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่สุดก็คือเดินเข้าไปด้านในก็จะเป็นกลุ่มเฟิร์นหรือว่า พวกพืชจำพวกแบบต้นเฟิร์นโบราณล้านปีอะไรพวกนี้ครับจะอยู่ด้านใน
อยู่ข้างในเดิน
ใช่ครับ
ไปได้
แล้วก็มันเป็นเฟิร์นที่ ความสูงระดับ4 เมตร ซึ่งหาชมยากส่วนใหญ่เฟิร์นจะระดับหัวเข่าครับแต่นี่แบบไซส์ยักษ์มากเลยเราจะกลายเป็นคนตัวเล็กอารมณ์เหมือนที่เราไปชมภาพยนตร์ไดโนเสาร์อะครับมันก็จะแบบเจอเฮ้ยมันตัวใหญ่แล้วข้างทางเดินก็จะเป็นมอสไปหมดเลยรับรองว่าประทับใจแน่ๆแล้วก็ ในส่วนของการให้บริการกางเต็นท์นะครับในราคาคนละ150 บาทนะครับก็คือเป็นตั๋ว2 วัน 1 คืนหมายความว่าวันนี้ถ้าเราเข้ามาเราเก็บพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งในเวลาประมาณ 11 โมงเช้าแต่ยังเที่ยวสวนต่อได้จนถึง 5 โมงเย็นเพราะว่าเราไม่ใช่แค่ลานกางเต็นท์ครับ เรามีแหล่งท่องเที่ยวประกอบด้วยเยอะแยะมากมายครับก็ยังไงถ้าใครสนใจก็ลองมาดูได้ครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูลาน A เนาะแต่ลาน C เนี่ยจะชอบสำหรับคนที่ อยากรักอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติครับมาฟังเสียงน้ำตกมาฟังเสียงนกมาดูดอกไม้กันแล้วก็มาชมอะไรนะ ดวงจันทร์หน้ากลางคืนหรือว่าดวงดาวกลุ่มนี้ก็ตรงนี้จะดูดาวจะชัดเพราะว่ามันจะมืดครับเราจะจำกัดแสงไว้ไม่สว่างมากครับ แล้วก็ ระหว่างเส้นทางภายในสวนพฤกษศาสตร์ก็จะมีป้ายสื่อความหมายบอกอยู่แล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่มาเองนะครับมาเที่ยวเองอะไรทั้งหลายก็สามารถที่จะศึกษาได้ด้วยตนเองเบื้องต้นได้ ครับตรงนี้จะเป็นทางเข้าของเส้นทางตามรอยเสด็จของสมเด็จพระพันปีครับ ซึ่ง ในสวนพฤกษศาสตร์เนี่ย สมเด็จพระพันปีท่านมาเสด็จมาที่นี่เป็นประจำเกือบทุกปีครับเป็นตอนช่วงแรกๆที่เราจะตั้งสวนพฤกษศาสตร์ครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะทรงโปรดเกี่ยวกับธรรมชาติแล้วก็ความที่มันเป็น ทรัพยากรที่แบบสมบูรณ์ท่านก็จะเดินนี่ครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีโอกาสนะครับได้เดินไปเส้นเนี้ยก็สามารถเดินเข้าไปได้เลยแล้วก็จะได้เห็นว่าความสมบูรณ์ของต้นไม้มันเป็นยังไงแล้วทำไมท่านถึงทรง ประทับใจที่นี่แล้วก็ เลือกที่จะ ให้สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้เป็นชื่อว่าสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับ
อันนี้ก็เป็นทางเดิน
ใช่ครับ
แต่เราไม่ไปนะเดี๋ยวเราไป
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปอีกทางหนึ่งครับ
อีกทาง
ตรงนี้จะเป็นพืชกลุ่มปาล์มครับก็จะมีทั้งปาล์มบางศูนย์ปาล์มเจ้าเมืองตรังเจ้าเมืองถลางอะไรเยอะแยะไปหมดซึ่งจะเป็นปาล์มที่เป็น size scale ใหญ่เดี๋ยวเราเดินมาดูนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ใหญ่มากครับ
ในโรงเมื่อกี้เยอะเลยเนาะ
ใช่ครับ
ที่ขึ้นไปดูที่โรง ที่ใหญ่ขนาดไหน
เนี่ยครับไซส์อย่างนี้ก็คือสามารถใช้แทนเป็นร่มเวลาเราเข้าป่า <laughs> ก็ไม่ต้องกลัวแล้วแหละฝนตกเวลาเราลืมเอามาอย่างเงี้ยก็สามารถใช้พวกนี้ได้ใหญ่มาก เนี่ยครับใหญ่มากถ้าเทียบกับสเกลผมครับ อันนี้เป็นปาล์มเจ้าเมืองตรังครับนี่ใหญ่มากเลย ก็จริงๆแล้วจะมีพันไม้ที่น่าสนใจเยอะกว่านี้ครับในเส้นทางของเราครับก็เป็นเส้นทางวงหมากอะไรขึ้นไปวงราชพฤกษ์อะไรพวกนี้ครับสวนสนนะครับ กลุ่มเฟิร์นอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลย ครับถ้าใครมีเวลาในมาเที่ยวที่สวนพฤกษศาสตร์อย่างน้อยต้องสัก2 วัน <laughs> ต่ำๆต้องสัก2 วันครับถึงจะได้แบบว่ามีความสุขเกี่ยวกับ
ดูได้ดูครบ
ใช่ครับมีความสุขกับธรรมชาติ
อันนี้มาอย่าง
ได้มากที่สุดครับ
อันนี้มาอย่างไว
ใช่ครับ เดี๋ยวเราลงมาตรงนี้ ตรงขึ้นเนินเนี่ยครับจะเป็นลานกลางเต็นท์โซน B ครับ แต่ว่าเราคง
เมื่อกี้นี้ C
เมื่อกี้ C ครับ
C
เราย้อนลงมา D กับ E อยู่ข้างบนเมื่อกี้เนาะที่เราไปเที่ยวข้างบนที่โดมกระจกนะครับที่กลุ่มอาคารเรือนกระจกเฉลิมพระเกียรติแต่ถ้าลงมาเรื่อยๆเนี่ยเราย้อนเส้นทางมา
อ๋อ ครับ ครับ
ขึ้นไปด้านฝั่งซ้ายก็จะเป็นลาน B ครับ ลาน B ก็จะเป็น ลานกางเต็นท์ที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการแบบเป็นส่วนตัว อยากอยู่กับความเงียบๆไม่วุ่นวายกับใครก็เป็นลาน B ซึ่งลาน B ก็จะเป็นน้ำตกต้นน้ำของลาน A อีกทีหนึ่งเป็นน้ำตกที่อยู่ชั้นบนกว่าครับ ขึ้นไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปลาน A ก็ได้ครับ <laughs> เอาพาพี่ออกกำลังกายไปด้วย ใช่แล้วก็อากาศตรงนี้มันเป็นอากาศที่จะเย็นสบายกว่าข้างล่างนะครับก็ประมาณอากาศตรงนี้ก็ประมาณสักถ้าเป็นในเมืองต้องลบไปอีกประมาณ 3-4 องศา เพราะฉะนั้นอุณหภูมิตรงที่สวนพฤกษศาสตร์จะเย็นทั้งวันครับแล้วก็สามารถไม่ต้องมาพักที่นี่ไม่ต้องใช้พัดลมเลยเย็นสบายครับแล้วก็เนี่ยครับเส้นทางร่มรื่นไม่ค่อยมีแสง
ครับ
ครับ แล้วก็ชาวแคมป์ก็จะชอบใช้เวลาแห่งความสุขได้นานขึ้นเพราะว่า บางทีเนี่ยเราตื่นมาเวลาเราไปตั้งแคมป์ใช่ไหมครับแสงอาทิตย์เริ่มขึ้นละเริ่มจะร้อนละคนก็เลยแบบเริ่มจะเก็บเต็นท์ละแต่ที่สวนน่ะยังไม่ต้องรีบเก็บครับมันร่มแล้วก็นอนแบบตื่นสายได้สบายอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ
<laughs> ครับ
อยู่ได้ทั้งวันเนาะ
ใช่ครับ
ครับ เยอะเนาะ
ครับเป็นจุดมหาชนเพราะว่าส่วนใหญ่คนถ้ามาเชียงใหม่เขาก็อยากจะมาแบบสัมผัสกับต้นไม้สัมผัสกับน้ำตกครับเพราะฉะนั้นจุดเนี้ยจะเป็นจุดยอดนิยมของลานกางเต็นท์ก็คือจุด A ลาน A ครับ ถ้าใครมาที่เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมาเลือกได้เลยเพราะว่าลานของสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยเราเปิดให้บริการทุกวันแต่นะครับลูกค้าถ้ามาใครมาก่อนก็สามารถเลือกก่อนได้เลย
อ๋อ
นะครับเพราะว่าเราจำกัดปริมาณต่อวันให้นะครับแต่ว่าจุดที่ชอบแบบว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบลานสนลานน้ำพุอย่างเงี้ยครับลานจุดชมวิวอย่างเงี้ยแล้วแต่ถ้าใครชื่นชอบลานน้ำตกใหญ่ๆก็เป็นลาน A เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะทางลงอยู่ทางนี้นะครับ ส่วนห้องน้ำเนี่ยในทุกลานเราจะมีห้องน้ำอยู่แล้วครับแล้วก็จุดชาร์จไฟครับเพราะฉะนั้นลูกค้าก็สะดวกสบายได้เลยครับไม่ไกลจากจุดกางเต็นท์เท่าไหร่ครับ แล้วก็จอดรถใกล้ลงของใกล้ๆเลย
อันนี้ไม่ต้องขนไกลเนาะ
ใช่ครับ
ใกล้น้ำตก
ใช่เล่นน้ำตก
น้ำตก
ที่นี่เล่นได้นะเล่นได้แต่ช่วงหนาวนี่ใครอยากจะแบบลองทดสอบก็มาได้เลยครับ เนี่ยครับเราจะเริ่มลงตรงนี้ละนะครับ เริ่มลงมาตรงนี้ก็จะเป็นแคมป์ฟืนละนะครับสำหรับสร้างบรรยากาศตอนกลางคืนก็สามารถมาก่อกองไฟตรงนี้ได้ ครับสำหรับแคมป์ในสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยสามารถประกอบอาหารได้นะครับแต่ว่าถ้าเราจะก่อฟืนเนี่ยต้องมีกฎระเบียบนิดนึงก็ต้องยกพื้นมาสักประมาณ20 เซนครับถึงจะทำเป็นแคมป์ฟืนได้นะครับ ก็สร้างบรรยากาศอารมณ์สบายๆตอนนี้บรรยากาศตอนเย็นก็จริงแต่แบบอารมณ์ <laughs> น่าจะไม่ถึง20มั้งประมาณ20อะครับตอนนี้นะเดี๋ยวก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับที่สวนพฤกษศาสตร์ก็อุณหภูมิตอนกลางคืนก็จะลงอีกสัก เมื่อคืนก็ประมาณ 14-15 นะครับแต่ว่าประมาณช่วงก่อนนี่ก็ประมาณลงไปถึง 12-13 ครับก็อยู่ราวๆนี้แหละครับสบายๆเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะ เนี่ยครับเริ่มจะได้ยินเสียงน้ำตกที่ดังขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เนี่ยครับแต่ละแคมป์ก็จะมีอุปกรณ์มาทำอาหารกัน เนี่ยครับก็ใช้ชีวิตกับธรรมชาติแล้วก็ความสุขของการตั้งแคมป์ก็คือการได้ทำอาหารอยู่กับธรรมชาติและกินข้าวกับครอบครัวอย่างนี้ครับ แต่ละคนก็จะมีมุมน่ารักน่ารักนะฮะ สวัสดีครับ <laughs> น่ารักมาก ฝั่งนี้ก็เริ่มอาจจะข้ามมาอีกจุดหนึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของลาน A ก็เขาเรียกว่าจุดที่7ลาน A ครับเป็นจุดยอดนิยมเพราะว่าตรงจุดเนี้ยนะครับจะเป็นน้ำตกที่ใหญ่แล้วก็สามารถที่จะ ใช้เป็นฉากหลังของเต็นท์ได้สวยๆแล้วก็ตอนกลางคืนน่ะเจ้าหน้าที่เราก็จะมี แสงไฟสาดไปที่น้ำตกครับทำให้ตรงนี้กลายเป็นฉากน้ำตกสีขาวสวยๆเลยทั้งคืนเลยจนถึงเช้าเลยครับ บริเวณนี้ครับ ครับสุดท้ายแล้วนะครับใครที่มีเวลานะครับคนเชียงใหม่หรือว่าคนต่างจังหวัดนะครับที่สนใจที่จะเข้ามาเที่ยวที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ยินดีต้อนรับทุกวันครับเพราะว่าสวนที่นี่เป็นสวนของพี่น้องคนไทยทุกคนอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญสวนเราไม่มีวันปิดนะครับเราเปิดให้บริการทุกวันอยู่แล้วนะครับยังไงก็ใช้เวลานะครับหาเวลาส่วนหนึ่งมาเชียงใหม่ทั้งทีก็มาแวะที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ครับเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงหรือว่า40 นาทีเท่านั้นเองก็มาถึงที่นี่แล้วนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่รอคอยที่จะดูแลต้อนรับทุกๆท่านเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วครับ
ครับเพื่อนๆ ก็ที่นี่นะครับสวนพฤกษศาสตร์พระนางเจ้าสิริกิติ์ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวเชียงใหม่ก็แนะนำเลยครับที่นี่สวยงามมากยิ่งใหญ่แล้วก็ มีความรู้ให้เราได้ศึกษาเยอะนะครับ มีหลายจุดท่องเที่ยวเลยทั้ง แคมปิ้งแล้วก็ เรือนกระจกนะครับหลายอย่างที่นี่ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับพอแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า หลงเชียงใหม่สวัสดีครับ